ต้องถามคนเมืองกรุงรวมถึงชาวปริมณฑลกันหน่อยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
อา
จู่ๆก็มีสาวประเภทสอง
ครับ
มาเดินอยู่บนถนนเนี่ยแหละค่ะเจอรถติดหน่อยเคาะกระจกเลยบอกว่าขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยหนูจะกลับบ้านต่างจังหวัดแต่ทำไมทำไมบางคนบอกเอ๊ะเห็นวันนี้พรุ่งนี้ก็เห็นอีกสรุปแล้วจะกลับบ้านกี่โมงกันแน่ไปดูคลิปนี้ค่ะ
อา
สาวสองรายนี้นะฮะ ขอเงินกลับบ้านสองสามปีแล้วยังไม่ถึงบ้านสักทีนะ เคาะกระจกรถแล้วก็ขอเงินกลับบ้าน
คุณผู้ชม
คือมาเคาะกระจกขอเงิน
เดินอยู่อย่างนี้ ค่ะ
บนทางยกระดับแบบเนี้ย มันอันตรายนะ
เออไปทั้งทางยกระดับข้างล่างก็ไปไปทั่วคุณผู้ชมคะเพจเจ๊มอย
เออ
v+ เนี่ยก็ลงคลิปพร้อมกับแคปชั่นค่ะว่าสาวสองคนเดิมเดินเคาะกระจกรถขอเงินค่ารถกลับบ้านขอมาเป็นปีป่านนี้ยังไม่ถึงบ้านอ้าวแสดงว่าทำแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะทีมข่าวของเราคุณชังทัศนีเนี่ยก็เคยเจอเหมือนกันระหว่างที่เธอขับรถกลับบ้านบางครั้งก็มาใช้เส้นทางถนนกาญจนาภิเษกนี่แหละค่ะปรากฏว่าไปเจอสาวประเภทสองคนนี้บ่อยมากจนต้องรีบเช็คเลยค่ะว่าเอ๊ะฉันล็อกรถดีหรือเปล่า
ครับ
กลัวว่านอกจากเคาะกระจกแล้วจะเปิดประตูรถอ่ะนะ
ครับ อา
เออโดยเธอเนี่ยสวมเสื้อสวมชุดตัวเดิมนี่แหละค่ะเดินเคาะกระจกรถไปเรื่อยจังหวะที่รถติดนี่แหละอ้างว่าจะขอเงินกลับบ้านหน่อยทีนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเธอบ้านอยู่ที่ไหนกันแน่อยู่ทางเหนือทางใต้หรืออีสานแม่แถมพูดจาวกไปวนมาด้วยเออ
คืออยู่ทุกที่แหละครับคุณผู้ชม เพราะว่าอยากจะขอเงินอย่างเดียวอะ แต่ไม่กลับบ้านสักที
ค่ะ
แล้วบางคนขับรถมาคนเดียวครับ กลัว กลัวว่าจะรับอันตรายก็ให้ ห้า บาท สิบ บาท บางคนใจบุญด้วยความสงสารก็ให้ไป หนึ่งร้อย บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สัญจรผ่านไปมาเส้นทางนี้ อยากจะให้ตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการหน่อย
อ่ะ
พาตัวสาวสองคนนี้ออกจากถนน เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย หลายๆคนก็บอกว่าคือด้วยความที่คนไทยใจดี แต่มาทำแบบนี้เกิดอุบัติเหตุมาแล้วใครจะรับผิดชอบ
ค่ะ บางคนก็แซวเลยโอ้หาเงินง่ายไปหรือเปล่าเคาะกระจกแล้วได้เงินไปวันๆได้กี่บาทก็ไม่รู้นะคะเห็นไหมบอกแล้วไม่ได้อยู่เฉพาะทางยกระดับ
ฮะ เออ ครับ อืม
เมื่อกี้บางคนบอกว่าเจอแถวแยกวิทยุก็มี
ครับ
แสดงว่าไปทั่ว
ใช่ ห้า บาท สิบ บาท เจอเป็นร้อยคนเนี่ย ก็ได้เป็นร้อยเป็นพันเลยนะ
ค่ะ
ฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ